สวัสดีค่ะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องเวกเตอร์ วันนี้ในหัวข้อแรกจะพูดถึงเวกเตอร์และสมบัติของเวกเตอร์ การบวกลบเวกเตอร์ เราสามารถที่จะบวกเวกเตอร์ได้ 2 แบบ รูปแบบที่ 1 เป็นการบวกโดยมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดอยู่อีกเวกเตอร์หนึ่ง นั่นหมายความว่าถ้านักเรียนจะเอาเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v นักเรียนเอาหัวหางต่อกันนะคะ ก็คือเมื่อนักเรียนเอาเวกเตอร์ u ที่ หัวลูกศร ของเวกเตอร์ u นะคะ หรือจุดปลายตัวนี้ นักเรียนก็เอาจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ v มาต่อนะคะ อย่างนี้ก็คือที่จุดเริ่มต้นที่เวกเตอร์ u และสิ้นสุดที่จุดปลายของเวกเตอร์ v เรียกสั้นๆว่าหัวหางต่อกันนะคะ นั่นก็หมายความว่าเวกเตอร์ u บวก v ก็จะเริ่มต้นที่เวกเตอร์ u และสิ้นสุดที่เวกเตอร์ v นะคะ นี่คือรูปแบบการบวกเวกเตอร์แบบที่ 1 ต่อไปเป็นการบวกเวกเตอร์แบบที่ 2 นะคะ โดยเราจะให้เวกเตอร์ 2 เวกเตอร์นี้มีจุดเริ่มต้นที่จุดเดียวกันแล้วสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนาน ผลลัพธ์ของเวกเตอร์ u บวก v จะเป็นเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ นักเรียนดูรูปมีเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v เราเอา 2 เวกเตอร์มาที่จุดเริ่มต้นเดียวกัน นักเรียนสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือการสร้างเวกเตอร์ที่เท่ากับเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v มันก็จะคล้ายๆกับนักเรียนเอาเวกเตอร์ u เป็นตัวตั้ง แล้วก็ย้ายเวกเตอร์ v มา แต่จริงๆแล้วเราก็สร้างสี่เหลี่ยมด้านขนาน เริ่มต้นที่ u แล้วก็สิ้นสุดที่ปลาย v นั่นหมายความว่าถ้าดูจากรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเห็นไหมคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานจะมีเส้นทแยงมุมเป็น เวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v นั่นหมายความว่านักเรียนเอาเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v มาที่ จุดเริ่มต้นเดียวกัน อันนี้เป็นวิธีการบวกเวกเตอร์รูปแบบที่ 2 ต่อไปเราจะพูดถึงเวกเตอร์ 0 ไม่ใช่เลข 0 นะคะ เลข 0 จะต้องมีเครื่องหมายเวกเตอร์อยู่ข้างบน คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเป็น 0 หน้าตาของเวกเตอร์ 0 จะเกิดจากจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดเป็นจุดเดียวกัน เราจะได้เวกเตอร์ 0 นั่นหมายความว่าถ้านักเรียนเริ่มต้นที่ A ไป B ไป C แล้วนักเรียนกลับมาที่ A นักเรียนก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์เป็นเวกเตอร์ 0 นั่นเอง สมบัติของการบวกเวกเตอร์นะคะ เวกเตอร์บวกเวกเตอร์ได้เวกเตอร์ และสามารถที่จะสลับที่การบวกของเวกเตอร์ได้ เปลี่ยนกลุ่มได้ และเอกลักษณ์ก็คือ เวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ 0 ก็จะได้เวกเตอร์ u และ inverse ก็คือถ้าเอาเวกเตอร์ u บวกนิเสธของเวกเตอร์ u ก็จะได้เวกเตอร์ 0 และเราสามารถนำ เวกเตอร์ที่เท่ากันบวกเข้าทั้งสองข้างเป็นการบวกเวกเตอร์ที่เท่ากันก็จะได้ผลลัพธ์เวกเตอร์ u บวก w เท่ากับ v บวก w ต่อไปเป็นการลบของเวกเตอร์ก็จะมีได้2แบบ แบบแรกเป็นการลบโดยใช้การบวกด้วยนิเสธนักเรียนมีเวกเตอร์ u นักเรียนจะลบกับเวกเตอร์ v ก็ให้นักเรียนเอา u บวกด้วยนิเสธของ v ก็คือเวกเตอร์ u บวกกับลบ v ลบ v คืออะไรคะ ก็คือเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากับเวกเตอร์ v แต่ทิศทางเป็นยังไงคะ ตรงกันข้าม นักเรียนก็ใช้การบวกเวกเตอร์หัวหางต่อกัน นี่ก็คือการลบเวกเตอร์วิธีที่ 1 โดยเป็นการบวกด้วยนิเสธของเวกเตอร์นั่นเอง สำหรับการลบเวกเตอร์วิธีที่ 2 นักเรียนดูรูปนะคะ เวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ v มีจุดเริ่มต้นเดียวกัน ถ้านักเรียนลากจากเวกเตอร์ v ไปหาเวกเตอร์ u เห็นไหมคะ หัวลูกศรตัวนี้อยู่ที่เวกเตอร์ u มันคือเวกเตอร์ u ลบ v แต่ถ้า uv มีจุดเริ่มต้นเดียวกัน และนักเรียนลากจากเวกเตอร์ u ไปหาเวกเตอร์ v นะคะ นั่นหมายความว่าตัวตั้งคือ v ลบ u นี่คือการลบเวกเตอร์จำให้ดีนะคะ u ลบ v ก็คือลากไปหา u v ลบ u ก็คือลากมาหา v ดูหัวลูกศรพุ่งเข้าหา v เอา v เป็นตัวตั้ง และพุ่งเข้าหา u เอา u เป็นตัวตั้ง นี่คือการลบเวกเตอร์แบบที่ 2 ต่อไปเป็นการคูณเวกเตอร์ด้วยสเกลาร์ ถ้าเรามีเวกเตอร์ u เราสามารถนำจำนวนจริงนะคะมาคูณกับเวกเตอร์ u ตามรูปอันนี้เวกเตอร์ u ต่อด้วยเวกเตอร์ u ความยาวทั้งหมดของเวกเตอร์นี้คือ 2 เวกเตอร์ u นั่นหมายความว่ามีขนาดเป็น 2 เท่าของเวกเตอร์ u นั่นเอง เราสามารถที่จะหานิเสธของเวกเตอร์ u คือลบเวกเตอร์ u และเราก็สามารถที่จะ หาใครคะ ลบ3เวกเตอร์ u ก็คือมีขนาดเป็น 3 เท่า แต่ทิศทางเป็นยังไงคะ ตรงกันข้ามสำหรับลบ3เวกเตอร์ u นั่นเอง ถ้าเรามีเวกเตอร์ u เราหาเศษ1ส่วน2ของเวกเตอร์ u ได้เช่นเดียวกันนั่นเอง และสมบัติการคูณเวกเตอร์ด้วยสเกลา สเกลาเป็นจำนวนจริง สามารถนำมาคูณเขียนตัวเลขด้านหน้า 1 เวกเตอร์ u ก็ได้เวกเตอร์ u และเราสามารถเปลี่ยนกลุ่มสำหรับจำนวนจริงที่จะคูณกับเวกเตอร์ u ได้นะคะ และเราสามารถที่จะแจกแจงเวกเตอร์ u ไปหาจำนวนจริงได้นะคะ ก็คือถ้าจำนวนจริง a บวก b คูณกับเวกเตอร์ u นักเรียนก็แจกได้ a เวกเตอร์ u บวก b เวกเตอร์ u และเราสามารถที่จะเอาจำนวนจริงแจกให้กับเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v ได้เป็น a เวกเตอร์ u บวก a เวกเตอร์ v นั่นเอง อันนี้เป็นสมบัติของการคูณเวกเตอร์ด้วยสเกลาร์